สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เนปาลนั้นมีอะไรที่น่าสนใจเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาคเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาคท่องเที่ยว เพราะมียอดเขาที่สูงที่สุดในโลก และที่สำคัญที่สุดเนปาลนั้นยังมีสถานประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนา ถ้าว่าไปแล้วถือว่าเป็นจุดกำเนิด ของพุทธศาสนานะครับ เพราะว่า สวนลุมพินี วันนี้ได้ถูกประกาศเป็นมรดกโลก มีคนจำนวนเยอะเลยทีเดียวที่เข้าไปสักการะ สถานที่ ครั้งแรกที่พุทธศาสนานั้นได้กำเนิดขึ้น บริเวณนี้แหละครับในแต่ละปีนั้นมีคนเข้าไปเยี่ยมชม ถึงหนึ่งแสนกว่าคนเลยทีเดียว พุทธศาสนานั้นถ้าว่าไปแล้ววันนี้มีการขยายตัวอย่างมากนะครับ บริเวณนี้นั้นมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ไปบวชแล้วที่ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับทางพุทธศาสนา วันนี้สวนลุมพินีนั้นถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานที่คนหลายหลายคนอยู่ในวงการพุทธศาสนานั้นจะมีโอกาสแล้วไปเยี่ยมชม ฉะนั้นทำให้เนปาลนั้น และนักท่องเที่ยว ที่ไปเที่ยวประเทศเนปาลทั้งปีนะครับมีมากกว่า แปดแสน คนทีเดียว สถานที่ตรงนี้นั้นกำลังขยายตัวครับ และ ติดตามไปด้วยในเชิงเศรษฐกิจ วันนี้รัฐบาลจีนกำลังสนับสนุนเรื่องโรงงานไฟฟ้า ซึ่งรัฐบาลเนปาลวันนี้ขาดแคลนอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีประชาชนแค่ สี่สิบหก เปอร์เซ็นต์ ของประชาชนทั้งประเทศนั้นมีไฟฟ้าใช้ครับ อีกประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นถือว่าต้องใช้ตะเกียงกัน แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ผู้ที่มีไฟฟ้าใช้ในปัจจุบันนี้ในแต่ละวันนั้นก็จะต้องมีการปิดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน เพื่อที่จะสลับโซนให้คนอื่นเขาใช้บ้าง ฉะนั้นปัญหาของเนปาลนั้นยังมีที่จะพัฒนาอีกเยอะเลยทีเดียว ฉะนั้นสรุปได้ง่ายๆล่ะครับว่าเนปาลนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งพุทธศาสนา เป็นแหล่งขนส่งระหว่างประเทศมหาอำนาจที่มีประชากร หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านคนไปสู่อีกประเทศหนึ่งที่มีประชากรถึง หนึ่ง พันสองร้อย กว่าล้านคนเลยทีเดียว สิ่งเหล่านั้นนั้นเป็นสิ่งที่คนไทยเราน่าศึกษานะครับว่าเนปาลซึ่งมีความคิดซึ่งมีโครงสร้างของเอ่อจิตวิญญาณ ความรู้สึกนึกคิดคล้ายกับคนไทยนั้น น่าจะมีโอกาสอะไรที่คนไทยไปทำที่นั่นครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ